Let's go!
ครับผมสวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองคือเก่าเด้อนะครับนอนในช่องหนุ่มสาวอินดี้อีสานพลัดถิ่นนะครับพี่น้อง กะมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองกะมื้อนี้กะบ่าวหลองก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับเนาะบ่าวหลองก็ย้ำตลอดนะครับเนาะกะตัวเลขทุกตัวนะครับเนาะกับโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับเนาะบ่าวหลองก็ย้ำตลอดนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่น้องครับผมเนาะตัวเลขทุกตัวนะครับก็มีรุดมีเข้าพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะครับผมก็ถ้าได้ตัวดีแล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อแนวทางหวยรัฐบาลไทยเด้อครับพี่น้องเนาะ ครับผมเพื่อจะได้มีโชคกันนะครับผมเนาะ ครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับว่าบ่าวหลองมีตัวเลขเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องอยู่บ่นะครับเนาะ ครับผมไปกันเลยครับ ครับผมก็เดี๋ยวเราก็มารับชมนะครับเนาะแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับของวันประจำวันที่1นะครับพี่น้อง ครับผมกาสูตรกาสีคล้ายๆกับแนวทางหวยลาวนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผมกาผู้ใดมักสูตรบ่าวหลองก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเนาะ จะมักตัวใดก็แคปไว้หรือว่าเอาตัวที่ตัวเด่นตัวอย่างไปจับเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง ครับผมก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขไอ้กำลังวันกันเลยนะครับเนาะ เลขกำลังวันนะครับ มี0นะครับงวดนี้บ่ลองมักมี0มี1เนาะ มี3นะครับ แล้วก็มี6นะครับ มี5นะครับผม แล้วก็มี8นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเลขกำลังวันเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับที่แรงนะครับที่แรงที่เด่นแรงนะครับพี่น้อง กะซี บ่ลองกะซีให้2ตัวคือเก่าเนาะนะครับ บ่ลองมักนะครับ บ่ลองมัก2ตัวนะครับ คิดว่างวดนี้น่าจะมานะครับ ก็มี8กับ0นะครับผมเนาะ8กับ0นะครับ ตัวเด่นของเฮานะครับผม ก็ย้ำนะครับบ่ลองก็ย้ำตลอดนะครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องการถ้ามักตัวเด่นตัวใดที่บ่ลองในตารางของบ่ลองนี่ก็ลองเอาไปจับเบิ่งเด้อครับเนาะหรือว่าลองเอาจับกันในอยู่ในตารางนี่ก็ได้ครับนี่ตัวเด่นนะครับ กับบ่ลองงวดนี้ถ้าว่าบ่ลองมั่นใจบ่คิดว่าน่าจะมานะครับคิดว่าจะมานะครับวันนี้ ส่วน เลขเด่น3ตัวนะครับเนาะพี่น้องกระเด่น3ตัวก่อนนะ เด่น3ตัวนะครับ เด่น3ตัว กับบอลองกะ นะครับ810นะครับ810 685นะครับ นี่นะครับบอลองก็มี810กับ685นะครับ เนาะตัวเด่น3ตัวนะครับเนาะตัวเด่น3ตัวนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ลองเอาไปตัดก็ได้นะครับพี่น้องเนาะตัดซื้อก็ได้นะครับเนาะ ก็มี81เนาะหรือว่า68หรือว่า85ก็ได้10ก็ได้นะครับลองตัดเบอร์นะครับเนาะแล้วแต่ความชอบนะครับมักไผ่มักมันพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะตัวเลขทุกตัวก็มันก็มีรุดมีเข้าครับพี่น้องเนาะก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องเนาะ เพื่อ FC ท่านใดเบิ่งแล้วมันสะดุดตาก็ลองเอาไปซื้อแนวทางหวยรัฐบาลเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ครับผมเพื่อจะได้มีโชคลาภกันนะครับ ก็ส่วนตัวเด่น2ตัวนะครับพี่น้อง เด่น2ตัวเนาะ เด่น2ตัว นะครับส่วนตัวเด่น2ตัว มาลองก็ให้เด่น8กับเด่น0นะครับเนาะ เด่น8กับเด่น0นะครับ ก็สิมี81นะครับ83นะครับ85นะครับผม แล้วก็86นะครับ ครับส่วนคลิปที่ผ่านมากับบอลองขอโทษเด้อครับไปอ่านคอมเมนต์ไปแล้วเพิ่นว่า บอลองเขียนตัวน้อยเนาะตัวน้อยบ่เห็นนะครับเพิ่นว่าเนาะ FC บางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มานะครับกับบอลองก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อนะครับเนาะ ครับผม ก็บ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้องเอ้ยก็เลิกงานมาก็ มีเลิกงานมาก็ลองวิเคราะห์เฮ็ดคำนวณเบิ่งนะครับเนาะคำนวณตัวเลขตัวอย่างมาก็มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมเนาะก็มีเข้ามีรุดแน่ก็ อย่าเครียดอย่ากลัวกันเด้อครับพี่น้องเนาะครับผมก็ขอบคุณกำลังใจ FC หลายครับที่เข้ามารับชมเนาะให้กำลังใจบอลองตลอดนะครับผมเนาะเพราะว่า FC คนเก่าคนใหม่นะครับเนาะ ครับส่วนเด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์บอลองก็ให้01เนาะ03นะครับ03เนาะแล้วก็06นะครับผม แล้วก็มี08นะครับเนาะ มาลองก็สิให้ตัวเด่นนะครับพี่น้องนี่8คู่นะครับเนาะโดนเด่น8กับ4คู่เด่น0กับ4คู่นะครับเนาะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมลองเอาไปจับใส่กันเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม กะหวยออกวันอังคารนะครับพี่น้องเนาะวันอังคารนะครับเนาะหวยรัฐบาลไทย ออกวันอังคารนะครับผมเนาะ ส่วนชุดกันนะครับบอลองก็มีชุดกันให้เนาะก็4คู่คือกันนะครับอันนี้ก็ได้ ชุดกันนะครับเนาะ ก็มี 16 นะครับผม มี 16 แล้วก็ 63 นะครับ มี 63 เนาะ แล้วก็มี 87 นะครับ 87 แล้วก็มี 88 นะครับ กันเบิ้ลนะครับพี่น้องนะครับผมเนาะ กะนี่แหละครับผมแนวทางบ่าวหลองนะครับเนาะ กะผู้ใดมักนะครับ มักรูด 8 บ่รูด 8 กะลองรูดเบิ่งนะครับพี่น้อง กะบ่าวหลองกะจับโตที่โตเด่นๆนะครับ ที่ว่าแนวทางบ่าวหลองมักนะครับก็มาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนะครับก็มีเด่น0ก็มี 01 03 นะครับ แล้วก็06 08 นะครับเนาะ นะครับ หรือว่าผู้ใดบ่มักก็ลองเอาไปจับเบิ่งก็ได้นะครับเนาะ นะครับผมตัวเด่นบ่าวหลองนะครับเนาะกับสลับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะของงวดประจำวันที่ 1 นะครับผม ครับผมกะบ่าวหลองกะย้ำตลอดเด้อครับเนาะกะรับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องเนาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมเนาะ ครับผมก่อนออกไปกะบ่าวหลองกะอยากฝากกะอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับกำลังใจดีๆจาก FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้กับบ่าวหลองกับขอลาสำนี้เด้อครับผมเนาะก็รอติดตามรับชมบ่าวหลองนะครับบ่ว่าคลิปแนวทางหวยลาวเนาะหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะถ้าบ่าวหลองมีตัวดีๆก็เสียมาฝากปันพี่ปันน้องเบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ